นี้ครูมีคอร์สออนไลน์ออกมาจำหน่ายแล้วนะครับ หากใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อ ไลน์ ไอ ดี หรือเบอร์โทรตรงนี้ผ่านทางระบบ ไอ ดี ไลน์ ได้ผ่านทาง ไลน์ นะครับ และระบบของครูก็เป็นราคาที่เรียกว่าเข้าถึงง่ายนะครับ แล้วก็ลงเพียงครั้งเดียวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเรียนไปแบบโอ้โหแบบ ลง สาม เดือน หก เดือนอะไรไม่ใช่นะครับ แล้วก็มีระบบหลังบ้านไว้ดูแลผู้เรียนด้วยนะครับ แล้วก็มีคอร์สให้เลือกมากมายว่าจะเป็นอีเมลไม่ว่าจะเป็น grammar การปรับคำศัพท์การพูดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็สามารถติดต่อผ่าน ไลน์ ไอ ดี ได้ครับครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
และเดี๋ยวโดยมีโจทย์มาให้เรานะครับ มี questions มาให้เรา เขาบอกว่าให้เราทำการ compare นะครับทำการเปรียบเทียบ the gift ก็คือเป็นของขวัญเนี่ยนะครับ which ซึ่งนะครับ people คนเนี่ย received ได้รับเนี่ยนะครับ ten years ago นะครับ ก็คือ สิบ ปี อันนี้คืออันนี้คือปี สิบ ปีที่แล้วนะครับ ago to the present มาสู่ the present คือเวลาปัจจุบัน that ซึ่งนะครับ people now คนณตอนนี้ now คือตอนนี้ are receiving กำลังได้รับของขวัญเนี่ยนะครับ What's the difference เขาบอกว่าอะไรที่เป็นนะครับ the different ความแตกต่าง between them ระหว่างพวกมันนะครับ ตอนนี้เราก็มีโจทย์แล้วเราก็จะลองตอบสั้นๆนะครับ โดยการเปรียบเทียบให้ให้ให้เห็นนะครับ เรา compare เปรียบเทียบแล้วนะครับ เราจะเปรียบเทียบอย่างไรก็ค่อยๆไปกันช้าๆนะครับ เราอาจจะแสดงความเห็นว่านะครับ เอาคิดว่า ของขวัญในอดีตเนี่ยมันจะเน้นเป็นเป็นสิ่งสิ่งเดียว นะครับ คือเหมือนว่าให้โน้ตบุ๊กสิ่งเดียวนะครับ เราก็แสดงความเห็นว่า I think th นะครับ I think th แลบลิ้นออกมา และนี่เป็นเสียง k นะครับ I think ฉันคิดว่าอันนี้ว่าของขวัญเนี่ยมันเป็นสิ่งสิ่งเดียวเขาบอกว่า the gift เราใส่ the เข้าไปเป็นการเฉพาะเจาะจงว่า the gift คือของขวัญเนี่ยนะครับ เราบอกว่า the gift ในอดีตนั้นมันเป็นอยู่คือ the gift was นะครับ the gift was ของขวัญนั้นเป็นอะไรนะครับ เราบอกว่าเป็น monotonic before นะครับ ถ้าเราใช้คำว่า monotonic นะครับ เป็น monotonic คือเป็นสิ่งของที่แบบให้แบบอย่างเดียวอะไปที่ไหนก็ให้แต่โน้ตบุ๊กอะไรเงี้ย monotonic before นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาให้แต่สิ่งที่เป็น monotonic before นะครับ ด้านต่อไป ตอนนี้เราต้องมายกตัวอย่างเพื่อไปประกอบข้างบนนะครับ เราจะบอกว่าตัวอย่างเช่นเนี่ย ผมมักจะได้รับโน้ตบุ๊กบ่อยๆนะครับในสมัยก่อน เราก็พูดต่อมานี้ว่า for example เพื่อขยายความจากด้านบนนะครับ เราก็บอกว่า for example นะครับ ปรับเนี่ยเราบอก for example I often receive คำว่า often ตัวเนี้ยนะครับ แปลว่าบ่อยๆ แล้วกำลังเท้าความว่าในอดีตสิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ I often received อย่าลืมในการเติม ed เพราะว่ามันเรากล่าวถึงอดีตใช่ป่ะ I often receive คือได้รับบ่อยๆ ในอดีตเนี่ยนะครับ a notebook ได้รับโน้ตบุ๊กก็คือสมุดจดบันทึกเนี่ยนะครับเราบอกเราได้รับโน้ตบุ๊กเสียง K นะครับ as gift ในฐานะที่เป็นของขวัญอ่านี่คือการกล่าวนะครับ ภาพรวมของอดีตนะครับ ตอนนี้พอเรากล่าวภาพรวมแล้วนะครับ เราก็ต้องมาเปรียบเทียบให้เห็นในปัจจุบัน ฉะนั้นการเปรียบเทียบเราก็ต้องแย้งนะครับ เราก็จะพูดคำว่า but now แต่ตอนนี้ ปรับอย่างนี้นะครับ but now อย่างเงี้ยนะครับ but now เราบอกว่ามันมีของขวัญอยู่มากมายให้เลือกนะครับ there are there are เนี่ยแปลว่ามีนะครับ เราขึ้นต้นอย่างนี้เลย แล้วบอกว่า there are นะครับ there are various gifts
นะครับ various คำนี้นะครับให้ความหมายว่าหลากหลายหรือเยอะแยะนั่นเอง various gifts นะครับ มีของขวัญที่มากมาย
นะครับ various gifts เติม s แล้วนะครับ
to choose ที่จะทำการ choose นะครับ ก็คือทำการเลือกนั่นเอง to choose from เลือกจากพวกมัน
นะครับ
นะครับแต่นี้เราอยากจะบอกตัวอย่างว่าปัจจุบันมีของขวัญอะไรเพื่อสนับสนุนที่ว่ามัน various gift ในปัจจุบันก็คือของขวัญที่มากมายนะครับเราอาจจะใส่คำว่า such as ตัวอย่างเช่นนะครับ
such as
flowers นะครับอ่าดอกไม้
นะครับ รวมทั้ง
wine เสียง n นะครับ มี wine ให้เลือก เออโทษทีไม่มี s นะครับ
wine
food นะครับ เสียง o o เป็นเสียงยาวนะครับ
food อาหาร
นะครับ clothes เสื้อผ้าเป็นต้น นี่แหละนะครับเดี๋ยวเรามาย้อนกันดูครับ ให้เห็นต่อการเปรียบเทียบนะครับ อันดับแรกเราก็บอกว่าของขวัญเนี่ยนะครับ เราบอกว่า I think เหมือนเป็นการแสดงความเห็นเสียง K นะครับ the gift นะครับของขวัญเนี่ย was ก็คือมาจาก is am are นะเป็นอยู่คือก็คือเป็น monotonic before นะครับ ในอดีตเนี่ยมันจะเป็นของที่เป็นแบบเหมือนเป็นอย่างเดียว ให้โน้ตบุ๊กก็ทุกคนให้ แต่นี้ยกตัวอย่างสนับสนุนนะครับ for example ตัวอย่างเช่น I often received เสียง ed นะครับ ฉันมักจะได้รับในอดีตได้รับบ่อยๆ ก็คือ a notebook หรือ a notebook นะครับเสียง K notebook as gift ในฐานะที่เป็นของขวัญ แต่นี้จะแย้งมาสู่เวลาปัจจุบัน
But now เห็นไหมมันจะแย้งกับข้างหน้า There are คือมี various gifts นะครับของขวัญที่หลากหลาย to ที่จะทำการ choose from เลือกจากมัน แต่นี้สนับสนุนตัวนี้เราก็เอาตัวอย่างมาให้เห็นนะครับ such as ตัวอย่างเช่น flowers ดอกไม้ wine เสียง n คือ y food เสียงยาวนะครับ food เพราะว่าเป็นสระสองตัวตัวนี้นะครับ และนี่ปิดด้วยเสียง d food แล้วก็ clothes เสื้อผ้าเป็นต้นครับครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ